กางเต็นท์นอน ย่างลูกชิ้นยามเช้า อากาศเย็นๆครับท่ามกลางอากาศเย็นๆหล่อมาก อันนี้ตื่นนอนแล้วเหรอครับเนี่ย อืมกันนะ อืมกันนะ อืมอืม
อันนี้พี่พอจะพาไปกินอะไร กินไส้กรอก
นี่ครับโคตรอร่อยเลย
โอ้โห น่ากินสุด โอ้มันกัดวันนี้ เย็นสบายมากๆครับ ยิ่งสายๆนี่คือเย็นสบาย บรรยากาศดีสุดๆนะครับ กางเต็นท์นอนยิ่งได้บรรยากาศ feel เหมือนอยู่บนยอดดอยครับ ดูข้างหลังครับมีภูเขาด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับวิวที่บ้านเรา ไหนๆดูดิ กินแบ่งแบ่งปลาป่ะ กินแบ่งปลาไหม อื้อหือโหดกินโหดมากเลยครับ นี่ครับลูกชิ้น ร้อนๆครับโคตรอร่อยเลย อืม อร่อยมากครับอร่อยมาก